ตกลงจะกิน noodle หรือว่าจะกิน
กินดิแต่
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวร้านไหนอะตัวเอง ไม่ค่อยได้เข้ามาที่
ก็ร้านนั่นแหละร้านเดียวกัน
อ่ะพาไปหน่อย
อร่อยนะร้านนี้ก็
นะ อ่ะอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวนี่ดูหน่อย
มีชานมไข่มุกด้วย
เดี๋ยวดูไอ้นี่ก่อน
ถามเขาว่านั่งได้ไหมถ้าหรือว่าเราจะสั่งสองอย่างแล้วก็กินด้วยกันก็ได้
อ่ะ เอา
คนหนึ่งสั่ง
นี่
noodle แล้วก็สั่งก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เอาชาม
ได้ได้ได้นี่คนไม่กินนี่โอ้โหคนไม่หิว
แล้วก็เอาชามมาแบ่งกันไง
เอาไปไปไป
เราก็จะได้กินสองอย่าง
ไปไปไป
แต่ว่า เราจะขอชามเขาเพิ่มหน่อยชามเปล่าเขาเพิ่มไหม
ได้ตัวเองก็ขอเลย
ชามหนึ่งเดี๋ยวค่อยขอคนนึง
เออ
เดี๋ยวจ่ายตังค์
น่าจ่ายไปเลยเดี๋ยวพี่ให้ ไม่ว่างไม่
เดี๋ยวเอาของไปวางไหมแล้วก็มา
โอเค
ก็จ่ายตังค์พี่อะ
มาพี่ถือ
เอาของไปวางเดี๋ยว
ไม่ว่างจ่ายตังค์จ่ายให้หน่อย ไอเก่น
Mình báo
โอ
thực phẩm
้
<laughs>
นี่ทำเป็นถาดเลย แล้วก็ซอสด้วยน่าทานไหมคะ พ่อค้าก็ อันนั้นไก่เหรอ chicken เหรอ
Yeah, crispy chicken.
หาไม่เจอไหนสิ ว่าอะไร
น่ากินไหมคะ เนี่ย7 ยูโรเองนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวอะไรเส้น
ถ้าไปร้านอื่นก็เป็น10ร้านพี่13แล้วนะ
ใช่ไหมร้านพี่ใช่ไหม
ร้านเนี้ยแค่7 ยูโร
ไหนเขี่ยเขี่ยเส้น
เนี่ย
โอ้น่ากินอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
เนื้อด้วยนะใส่เนื้อให้
เนาะ
อร่อยด้วยได้เยอะด้วย
ทำไมเขาไม่ทำให้มีลูกชงลูกชิ้นก็ไม่เข้าใจอันนี้อะไรอ่ะ
ทุกร้าน
ไหนตัวเองลองเขี่ยดู
noodle เขาต้องเอาอันนี้เขียน
น่ากินไหม แต่ว่าพอดีแล้วก็ โอ้ยหิวหิวคนไม่หิว
Noodle ค่ะนี่ noodle
เส้นไม่เห็นมีเลย
เส้นอยู่ข้างล่าง
เนี่ยโอ้ยหิวแล้วหิวแล้วค่ะ
นี่ค่ะ
หอมมากเลยเลย เราก็มากินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ
หนูเอาถ้วยมาถ้วยหนึ่งไม่งั้นต้องไปขอคนทำคลิป
คือเธอไม่กินอุ๊ยเธอกินไม่เอี้ยวซะเมื่อยเลยเธอไม่กินก๋วยเตี๋ยวกันเหรอ
ไม่รู้ว่าดิ มันตักมาแล้วกิน
เธอบอกว่าจะกลัวอืดไหมพี่ เห็นไหมตะเกียบก็ไม่ได้เอามาให้เอาซะโอเค
นี่ไง
โดนต่อว่าแล้วเพราะว่ามองไม่เห็น ไม่เป็นไรหรอกมันก็พอดีแหละเรากินแห้งก่อน โอ้ยหิวหิวแล้วหิวแล้วทานก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ คือถ้าเอาแบบไม่ต้องเห็นหน้า นะ
ไม่ต้องเห็นหรอก
เห็นไหม
ไม่เห็นพี่
เองจะว่าที่รักแชมเบอร์นะ นะคะทาน อร่อยไหม คือมันซอสอะไรอะซีซาวเวอร์ทานก๋วยเตี๋ยวกันค่ะวันนี้ อืม หิว ไม่แซ่บเหมือนเมืองไทยแต่ก็หิวอ่ะ
เอาพริกใส่ดิ
อร่อยอ่ะ
มันมีพริกใส่
คือความหิวมันทำให้เรากินได้หมดมันไม่แซ่บเหมือนบ้านเรานะ แต่ว่า
แต่ร้านนี้อร่อยหนูชอบมาก
ใช่ไหม
ไม่รู้จักชื่อกันหรอก แต่มาจนแบบ
พี่นึกว่าเป็นเพื่อนกันนะ
ไม่คุณหนูมากินบ่อยเป็นลูกค้าประจำเวลาเลิกงานใช่ไหมตอนหนูลงตรงนี้ก็มากิน จนเขาจำได้บางทีแบบวันนี้ฉันไม่มีตังค์อ่ะ เธอกินไปก่อนพรุ่งนี้ค่อยมาจ่าย
อืม
จริง
ช่วงที่ไปเรียนที่ตุ๊กตาเหรอ
ไม่เวลาเลิกงานเหมือนกัน
อ๋อ
ฉันจ่ายบัตรได้ไหมฉันไม่มีตังค์สดเขาบอกเอ้ยเดี๋ยววันหลังค่อยมาจ่าย
อ่าน เมื่อกี้นี่หมุนสะบัดเลยนะเธอไม่อยากออกกล้องใช่ไหม ทำได้เหรอ ไม่ต้องกินไงแต่ว่าชวนนิดหน่อย
เขาใส่ขิงใส่ตะไคร้ให้ด้วยนะบางที
อ๋อ
อืม
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเวียดนามใช่ไหม
แล้วแต่คนแล้วแต่
มันก็เอเชียเหมือน
เขาก็ทำเหมือนทุกร้านอื่นทั่วไปนั่นแหละพี่
แต่ว่าเป็นร้านเวียดนาม
แต่เขาทำอร่อยคนเวียดนาม
อืม อร่อยอร่อยพี่ก็ว่า ไม่ได้เปิดกล้องเลย
อ่ะอันเนี้ย มะนาวนะคะมิ้นท์ ฉันกินได้ยัง
น่ากินมากเลยหอมอ่ะ
ฉันหิวน้ำ
ค่ะเชิญเลยก่อน
มัทฉะกุนเทย
อ่ะ โต้ เดี๋ยวดู เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเช็คอ่ะเช็ค
แต่หนูไม่รับประกันนะ
หันไปทางไกลๆพี่แล้วกันนะเมื่อกี้เช็คแก้วระเบิดไปทิ้งแล้ว
ได้ภาพตอนระเบิดใช่ไหม อ้าวตอนเจาะไหม ตอนเจาะไหม
อยากกินของเขาละสิ
อ้าว ปิเตชื่น
ชาเขียวนะคะไข่มุก
มาดาม